แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้เธอร้องยังไงเต้นแบบพี่หน่องแม่พริกขี้หนู เฮ้ยปวดเข่าเลยอ่ะไม่น่าเลยอ่ะเปิดด้วยอะไรแบบนี้แสดงว่าวันนี้ยามดึกคึกคักของเรากับช่อง mealmatehouse จะมาในธีม กินใช่หวาน เป็นหวานเป็นเปรี้ยวเป็นเค็ม อะไรก็ไม่รู้ ขยี้ไปนะคะก็คือว่าเราจะมากินเผ็ดกันแต่ว่าอันนี้คำเตือนนะขึ้นคำเตือนเลยต้องระมัดระวังด้วยใครที่แบบไม่ได้ชอบแบบกินเผ็ดทะลุโป่งมากๆหรือว่าไม่ได้เซียนกินเผ็ดเหมือนพี่มาวินอะไรอย่างเงี้ยคือโบอ่ะพูดตรงว่ายอมรับว่าไม่ได้เซียนกินเผ็ดขนาดนั้นนะแต่ว่าชอบกินเผ็ดวันนี้ยามดึกของเราก็เลยจะแซ่บเป็นพิเศษนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทดลองกินของที่เขาว่าเผ็ดกันคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เขาว่าเผ็ดที่สุดในโลกพริกที่เขาว่าเผ็ดที่สุดในโลกเอามาผสมกับบะหมี่ที่พี่มาวินเขาไปกินมาอย่างเงี้ยพี่เขากินอะไรนะบะหมี่อะไรนะ
ราเมง
ราเมงซึ่งใส่พริกที่เผ็ดที่สุดลงไปแล้วเขาใส่เยอะไหม
100เลเวล
ฮะ
เผ็ดที่สุด
ขี้เขาเป็นสีอะไรอันนี้คำถามนะท้องไส้เขาทำงานยังไงกระเพาะเขาทำมาจากอะไรเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทดสอบว่ากระเพาะเราจะเหล็กไหมนะคะเท่าที่ไหวย้ำว่าเท่าที่ไหวลองดูว่าวันนี้หน้าตามันจะเซ็กซี่ขนาดไหนมันจะแบบซีดโอ้ยซีดโอ้ยอ่ะไม่กินเผ็ดกาไม่กินเผ็ด <laughs> ไปกินกันเลยฮะนี่ค่ะเรามาเริ่มที่อันแรกเลย เป็นการเผ็ดที่เอาจริงปะกระแสเนี้ยมานานมากแล้วคือแล้วโบก็แอบเคยลองชิมแล้วด้วยแต่ลืมรสชาติไปแล้วเพราะไม่อยากจำได้ทรมานแบบอยู่นิ่งไม่ได้อะคือเราซ่าด้วยเพราะว่าคือมันกินเข้าไปคำแรกอะมันจะยังไม่รู้สึกคำที่2 3แล้วมันจะเผ็ดปลายอะแล้วมันเผ็ดแสบร้อนแบบ ปากเจอ อันนี้คือเขาเรียกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป Ghost Pepper พริกผี เข้าใจยังคือปกติมันจะมีระดับความเผ็ดของพริกใช่ปะที่เป็นแบบ0 8,000 5,000 อันนี้1 ล้าน ไม่รู้จะเผ็ดไปหาใคร ไม่รู้จะเผ็ดไปแข่งกับใครมาเริ่มเลยนะคะนี่เราต้มเส้นเสร็จแล้วอันนี้ดูน่ากลัวมากอ่ะ Add at your own risk คือดูเป็นแบบ ระวังไว้ให้ดีสารเคมีพลังสูงอะไรอย่างเงี้ยเธอก็ได้ปะ <laughs> เข้าใจปะแล้วก็เบิร์ด
โอ้การชื้น
<laughs> ทีนี้เคี้ยวกรึบเลยนะเคี้ยวกรึบเคี้ยวมันเลยทีนี้
ยามดึก advance ขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ยามดึกกดไหลย้อน <laughs> เนี่ย ความจริงพวก แบรนด์ที่เกี่ยวกับกู้กดไหลย้อนอะไรเงี้ยเข้าได้นะคะเพราะว่าโบเป็นจริงๆอ่ะอันนี้ก็เอาจริงมันไม่จำเป็นต้องเป็นวัตถุดิบหรือว่าอาหารนะทุกคนนะ
ประกันก็ได้
ได้เลยนะอันเนี้ยยินดีอย่างยิ่งเลยอ่ะตรวจสุขภาพภายในอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปให้เลยนะอันเนี้ยให้ดูนะ ให้ดูสี แค่สีอ่ะเฮ้ยมีคนเกินน้ำลายอ่ะ
ก็อยากกินแหละ
เฮ้ย เฮ้ยถามจริงเคยกินปะ ไม่เราไม่กลัวมันจะเผ็ดมากจริงหรอเฮ้ยมันเผ็ดจริงๆนะ
เปิดโลกเปิดโลก
ไปนะคะ1 2 3ไม่เคยรู้สึกตื่นเต้นหัวใจเต้นอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยกลัวตายอ่ะ <laughs> คือมันอร่อยจริงๆ
รสชาติเป็นยังไง
นัวเค็มเผ็ดเค็มนำ หวานต่อคือมันเหมือนมาม่าเผ็ดที่เรากินเลยอะรสชาติมันอร่อยจริงๆแล้วเส้นอร่อยมากเริ่มแสบแล้ว มันเริ่มมาแล้ว มันเริ่มเนี่ยมันจะเริ่มตรงนี้เลยค่อยๆค่อยๆไล่มาค่อยๆไล่มา คำแรกยังไหวอยู่ เริ่มไปที่หูละ เริ่มขึ้นตา <laughs> อีกสักคำ แต่มันอร่อยจริงๆ แต่มาแล้วลองปะ
เข้ามาเลย
เขาเลยเขาเลยโอ้
โอ้โหเริ่มแล้วว่ะ
ใส่ถ้วยเลย
เขาเลย
เฮ้ยเริ่มจริง
จริง
ให้ลองคำหนึ่งก่อน
แล้วเดี๋ยวเราใส่นี้
วัวใครกินก็กินเถอะ เห็นปะมันอร่อย
อุ๊ยเขาราชากินเผ็ดอยู่แล้วตัวเนี้ย
เห็นปะ อร่อยอะเนี่ย <laughs> อุ้ยเริ่มหูร้อนแล้วอะ อีกคำหมอนี่ไงลองแบบนี้
นี่ใส่ลองใส่อันนี้
ใครเขาสรรหาเห็นปะเห็นไหมมันมาปลายใช่ปะมันมาค่อยๆแสบขึ้น
แต่คือถือว่ายังไม่มากเท่าไหร่นะ
ไปถึงหูยัง
นี
เออ
ไปถึงหูยังตอนเนี้ย
่
ไปถึงหูยังตอนเนี้ย
ทนได้ใช่ไหม
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วตัวเนี้ย
เอาอันนี้คือทนได้เหรอ
Beginner
โอเค
ทำไมเก่งจังวะ
แล้วคือเขาให้เอามารวมอย่างเงี้ยเหรอ คือมันเป็นสูตรที่มีคนเคยกินปะ
ใช่บอก
ครั้งแรกในโลกใบนี้
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แล้วให้ทำทำไม
ก็อยากรู้ไง
ไม่อันเนี้ยคือมาจากไหนอะอีกซองหนึ่งอะ
อันเนี้ยก็เป็นยี่ห้อเดียวกันแต่เป็นสีขาว
เป็นรสอะไรมีรส
เผ็ดมากกว่าเดิม
เราเอามาใส่กับเผ็ดอยู่แล้วอะนะ
เขาบอกว่าเผ็ดมากกว่าเดิมก็อยากรู้ว่ามันเผ็ดจริงไหม
แล้วมันไม่เอาแยกถ้วยล่ะแม่คุณแม่จ๋ามันผสมเส้นมันแล้วเส้นมันมีแค่นี้หนู
กลัวโบกินไม่ได้
นิดเดียวพอ
อย่าไปนี่เลยอย่าไปฝืน
ไม่เพิ่งอยากรู้แล้วเพิ่งไม่กินเอง นี่แต่คนเนี้ยเขาไหวอยู่แล้วเลย
อันนี้จะเค็มเพราะว่าเหมือนเราใส่ซอสเข้าไปในเส้นเดิมอะ
อืม
ใครกินก็กินนะ มันยังได้อยู่ใช่ไหม
มันเผ็ดแต่มันไม่ได้เผ็ดลึกเลย มันไม่ต้องเผ็ดแบบน้ำลายยืดอ่ะ
แต่เดี๋ยวมันกำลังจะมาไง
แต่อันนี้มันเรื่องที่
เห็นไหม เห็นป่ะบอกแล้วมันมาที่หลังพริกเนี้ย
เออไปอันต่อไปเลย
เอาพอแล้วเหรอ
เฮ้ยนี่ไม่ไหว
ไม่ไหวเหรอ
หูร้อนอะไรตอนนี้ร้อนหมดแล้วอะคืออันเนี้ยโบเคยลองกินประมาณ 4-5 คำอะแต่พี่ไม่ได้ผสมซองสองไปนะมันถึงขั้นที่หูอื้ออะร้อนแบบหูเนี่ยเริ่มแล้ว <laughs> เริ่มแล้ว เผ็ดมาก ไปต่อไปเลยนิ่งเว้ย <laughs> เกมแรกผมเล่นมาแล้วผมยังไม่หายเผ็ดเลยสิ <laughs> เปิดด้วยอันนั้นก็ตายกันสิครับ <laughs> ไม่น่ากินสัก 2-3 คำเลยตอนนี้สังเกตว่าโบไปเติมปากมาเปล่าเติมบัตรออนไม่ใช่มาจากความร้อนข้างในล้วนๆอันนี้เป็นว่าจากคนไทยเราเนี่ยแหละแต่เป็นพริกของนอก ก็คือไปดูพี่มาวินมาแล้วพี่มาวินไปกินร้านราเมงที่ภูเก็ตชื่อว่าฮานะราเมงใช่ไหมฮานะราเมงที่ภูเก็ตซึ่ง signature ที่พี่มาวินไปกินแล้วเป็นคลิปไวรัลเลยอ่ะคือเป็นราเมงปกติที่เป็นน้ำข้นแบบเนี้ย ปกติเลยมีหมูมีหน่อไม้มีไข่มีแบบว่าสาหร่ายต่างๆแต่พริกที่เขาใช้เราเพิ่มความเผ็ดไปเรื่อยๆอ่ะคือพริกแค่เห็นก็น้ำลายแตกแล้วอะแต่ไม่ใช่น้ำลายแตกอยากกินนะน้ำลายแตกอยากปลาแต่ปลาไม่ลงเพราะขวดละเป็นพันใช่ปะขวดละพันกว่าบาทนะอันนี้คือพริกคาโรไลนาซึ่งหายากมากนะคะแต่ทีมงานเราสรรหามาได้อย่างที่บอกอยากรู้แต่ไม่อยากทำ <laughs> ให้ฉันทำตลอดไป <laughs> จะตุยก่อนแล้วเนี่ยตอนนี้ซึ่งอันเนี้ยเราก็จะเพิ่มเลเวลคือมี20เลเวล20เลเวล 50แล้วก็เลเวล100ซึ่งพี่มาวินกินเลเวล100กับพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกคาโรไลนา
50 แต่พี่มาวินบอกว่าไม่เผ็ดเลย
เขาเป็นอะไรกับลิ้นนะหรือว่าเขาสามารถเขาตัดลิ้นออกไปแล้ว <laughs> พี่มาวินตัดลิ้นออกไปแล้วหรือเปล่าหรือว่าเป็นอะไร เส้นราเมงนะคะแต่โบเดาว่าอันเนี้ยอาจจะมีความนัวช่วยในเรื่องของน้ำซุปไข่มีหมูมีอะไรช่วยเนาะนิ่งไว้ปะนิ่งไว้ <laughs> นิ่งไม่ได้เผ็ด <laughs> อ่ะแล้วเดี๋ยวต่อไปเราโปะด้วยแต่งหน้าให้เหมือนราเมงเลยร้านราเมงเลยนะคะว้าย ไข่ต้ม อันนี้หมูชาชูนะคะ นี่เฮ้ยน่ากินจังเลยเรากินแค่นี้ไหมความจริงอ่ะไม่ต้องเพิ่มพริกก็ดูน่ากินแล้วนะถ้าพูดเป็นเล่นนี่หน่อไม้นะคะ อุ้ยเหมือนเลยอ่ะ แล้วก็ ปักสาหร่าย
เหมือนเลย
เหมือนเลย จบเลยนี่อุ้ยดูดีมากกินแค่นี้ได้เลยนะจ๊ะความจริงกินแค่นี้ได้ไหม <laughs> เอา20ก่อนเนาะเลเวล20คือประมาณนี้
ดมกลิ่น
เฮ้ยใส่พี่จ๋าใส่แค่นี้จะไม่เผ็ดอะไรเอ้ามาลองกินมาล่ะ
ดมกลิ่น
กินเหมือนน้ำส้มสายชู มาเลเวลที่1
ผมว่าอันนี้น่าจะ basic นิด
อันนี้เลเวลอะไรนะ
ใส่เข้าไปเท่าสะกิดเล็บเมื่อกี้นะ เฮ้ยเผ็ดเลยแต่ยังกินได้ แต่ตกใจที่ว่าใส่เข้าไปแค่เมื่อกี้ มันเผ็ดแล้วอะ
แล้วเอา
เอาอันสุดท้ายเลย
เออ
ว้าวว้าวว้าวอันนี้คือเพิ่มไปให้เป็นเลเวล50
อันนี้คือกับใครกำหนด
50บวก 20ก็เป็น 70สิ
คนนั้นกำหนดเอง
ๆโอ้
ดมเพิ่มนะ
มา ขอกินเส้นบ้างแล้วกันนะ กลิ่นพริกกบหมดเลยอะ
หน้ามันแดง เลือดฝาด
ว้ายเอ้ยคือมันเป็นพริกแสบเหมือนกับอีพริกเมื่อกี้เลยอะมันพริกเดียวกันปะวะ
ใช่
ใช่ไหมมันพริกตัวเดียวกันใช่ปะมันแสบที่หลังอะกินเข้าไปคำแรกมันจะไม่รู้สึกแต่มันจะเริ่มชาแต่อันเนี้ยพอมันมีน้ำซุปอะมันถือว่าเบากว่าตัวเมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนเรากินพริกไปสดๆเลยเข้าใจปะ
เจือจางอะ
เราทำกันเพื่ออะไรอ่ะ เราลองหาคำตอบไหมเราลองหาคำตอบว่าเรา
อยากรู้พี่มาวินไงว่าเขากินได้ยังไง
เขาจริงเราโทรคุยกับเขาได้นะเราโทรถามความรู้สึกหรือว่าดูในคลิปเขาเราพอแล้วอะเข้าใจปะ อันเนี้ยผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำต่อเด็กอย่างมากเลยนะคะทุกคนค่ะ สงสารแม่ไม่อยู่
โอ้โหเย็ดคก
นิดเดียวพอ
เราเสร็จแล้วนอนกิน
What the fuck มานี่สิเนี่ย
ไปหมวย
หนึ่งนะมันเผ็ด หนึ่งมันเผ็ดสองมันกลิ่นมันฉุนมากๆอ่ะเข้าใจปะ
น้ำแค่น้ำหมด
ขึ้นหูเลยปะ
ดู
มันต้องกินพร้อมกันกับเส้นหน่อยเดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวตักให้เอามาจอยมาตีเนี้ย
อันนี้เขาของแท้อยู่แล้วพี่
โคตร โคตรราชาเผ็ด
คือกิน
แล้วเดี๋ยวกินไข่ตาม
ตัดเส้นหน่อย
จะได้ไม่เผ็ด
นี่ตรงคำนี้นะโอ้โห
โอ้โห
ก้อนพริกเอาเขียว
เขียว
นี่เอานี่ดูมุมกล้องด้วย
นี่ บุรุษที่ผู้เกิดใต้ต้นพริก
ขอชาเขียวนะ ขอชาเขียวนะ
นี่คำโตโต
เห็นปะ เห็นปะเราสดคำใหญ่ด้วยอ่ะ
โอ้ โอ้
สดเส้นหน่อย
คำใหญ่เกิน
โอ้โห
อันนี้หิวเลย
โห
คืองูมาแล้ว
เสียดายหมูก็จะกินหมูอ่ะ
เอามานี่เลย
เฮ้ยทำไมเผ็ดมากๆอ่ะ
ต้องกินทีเดียวให้หมดเลย เพราะเดี๋ยวเผ็ดทีเดียว
โอ้ย
เพราะตอนกินมันกินได้อะ
อันนี้เผ็ดจริง
มันต้องรอ
พี่มาวินเก่งมากนะ
เออเขาบอกเขาเฉย
แต่เข้าใจที่เขาเฉยๆเขาอาจจะกินเผ็ดมากๆแบบมากที่ เผ็ดจนไฟดับอะเอาดิ
เพิ่งโดนไฟ
ๆอ๋อเหรอ
เอาเหรอ
มีฉันมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
มันเผ็ดเหมือนมันลอยเนาะเผ็ดลอยตัวเบาอะ
โดนไฟตรงไหนอะ
อันนี้เผ็ดมาก
โอ
ใ
้
ครกินระวังด้วยนะคะระวังอย่างมากเห็นปะ สุดยอดปะ เฮ้ยเผ็ดไฟลุกจริงอันเนี้ย นั่งไม่ได้หรอวะ
มันทำร้ายฉันไม่ไหว
แกทำตัวเอง
เฮ้ย
แกทำตัวเองอันเนี้ย
กินเยอะ
สดคำแรกมั่นใจสุดๆกินไข่ต่อกินหมูตามเป็นไงล่ะ
โอ้โห
เสียดายหมูก็จะกินหมูอ่ะ
เอามานี่เลยโอ้
ไม่ได้เผ็ดนะเฮ้ยไปไหน
お前はもう死んでいる。
หูแดงเลย
เผ็ดเฮ้ยจริงๆนะเผ็ดแบบอยากทำร้ายคนอะเผ็ดแบบอย่างเงี้ย โอเคค่ะ
อยากจะ
ไปเมนูต่อไปกันเลยไปเมนูต่อไปกันเลยโบกลับมาแล้ว ซ่าอยู่นิดๆแอบแสบอยู่นิดๆแต่ว่าในเมนูนี้อาจจะไม่ได้มีคู่หูมาชิม เพราะว่าคนเมื่อกี้ปีป่อไปแล้ว <laughs> ปีปอปียกธงขาว ยกธงขาวให้กับการซูดราเมงเมื่อกี้ แต่บอกว่าอันเนี้ยเป็นเผ็ดที่เดาว่าน่าจะเบาที่สุดจาก 3 เมนูนี้มั้งไม่รู้ เพราะว่าอันเนี้ย inspiration มาจากบะหมี่เนื้อตุ๋นจากร้านจางล่าเมียนนะคะ ที่บรรทัดทองนั่นเองเนาะซึ่งความเผ็ดเนี่ยมันจะมาจากน้ำมันพริก ก็คือจะมีเป็นเลเวลเหมือนกัน 20 50 100 แต่เคยมีคนไปท้าดวลทำถึง 200 ทำเพื่ออะไร ชอบกินกันเผ็ดนะก็กินพริกเคี้ยวเปล่าๆได้ไหมมากินอย่างเงี้ยมันไม่อร่อยแล้วนะมาลองดูนะคะ ก็คือบะหมี่เนื้อตุ๋นปกติเลยผสมลงไป ใส่เนื้อ นี่แหละมันจะอาจจะอร่อยตรงนี้หรือเปล่า จบ นี่ว้ายแค่นี้ก็น่ากินแล้วนะ เราจะไปทำให้มันเผ็ดทำไมเนี่ย นี่นะคะโรยเพื่อความหอมสวย แล้วก็เริ่มจาก 20% นะคะ น้ำมันพริก ซึ่งเราก็คุ้นชินอยู่แล้ว แบบเวลาไปกินหม่าลงหม่าล่าเนาะ มันก็จะมีประมาณนี้อยู่แล้ว อันนี้ 20 นะคะ เดาว่า 20อะเป็นอะไรที่ recommend สุดแล้ว ตั้งแต่เมื่อกี้ อุ้ยแค่นี้ก็สีก็ดูจัดจ้านขึ้นมาแล้วนะคะ มา สดน้ำกลิ่นน้ำมันพริกตีฉุนอยู่นะพูดเป็นเล่น นี่
โอ้โหเส้นเส้นแดงอะ
น้ำมันพริกเคลือบเส้นอยู่นะ อุ้ย เผ็ดนะเว้ย เผ็ดแต่ไม่ทรมานเท่าเมื่อกี้ เป็นเผ็ดแบบ อันเนี้ยกลิ่นพริกชัดแต่แรกเลย ความที่มันมีน้ำมันจากพริกอะกลิ่นมันชัดแต่แรกเลย แต่มันไม่ได้เผ็ดแสบร้อนทรมานเหมือนเมื่อกี้ที่มันตามมาที่หลังอะไรเงี้ย อันนี้คือเผ็ดแบบเผ็ดให้รู้อะโอเค เผ็ดให้รู้ดูให้เห็น อยู่ให้เป็น แล้วก็ไม่ต้องกินมัน 50 เลเวล ทำกันทำไมวะเนี่ย ทุกคนคะ ย้ำนะ ใครที่ไม่กินเผ็ดจริงอะเวลาไปกินร้านอะไม่ต้องไปหาทำนะ เพราะว่าหนึ่งเพราะอะไรรู้ไหม มัน food waste เหมือนกันนะ เพราะบางทีเธอทำอย่างเงี้ยเธอกินไม่หมด เพราะว่ามันเกินจะอร่อย เข้าใจปะแต่ว่าถ้าใครกินเผ็ดกินได้ กินไปเลย ลองดูนะคะ แต่ถ้าใครกินไม่เผ็ดอะโบแนะนำอย่าไปหาลอง เริ่มจากน้อยก่อนไปมากดีที่สุด โอ้โห เป็นน้ำดำเลยอะ กลายเป็นซุปน้ำดำเลย คุณแม่ เหมือนน้ำตกเลยตอนเนี้ย นี่เนื้อตุ๋น มีแต่กลิ่นน้ำมันพริก แต่อันนี้กินได้ว่ะ คือมันไม่ทรมานเหมือนเมื่อกี้
กินหมดไหมถ้าอย่างนี้50
ไม่หมด แต่ข้อเสียคืออะไรรู้ปะ พอน้ำมันมันเป็นน้ำมันอะ ความมันมันเยอะมากอะแล้วมันน้ำมันมันจะลอยขึ้นมาข้างบนอย่างเงี้ย เวลาเราจะซดน้ำอะเราต้องกวักจากข้างล่างอะแล้วกินอย่างเงี้ยเอาอะไม่งั้นเราซดน้ำมันล้วนๆเลยอะเข้าใจปะ เฮ้ยดิฉันยังได้อยู่ แต่อันนี้ไม่แน่ใจนะ มันจะกลายเป็น เหมือนเขาเรียกว่าบะหมี่นรก ตั้งให้ ว้ายน่ากลัวมาก ว้าย ว้ายเหมือนกระทะทองแดงเลยเคยไปเที่ยวมาแล้ว <laughs> นี่นะคะเคลือบพริก100เลเวลน้ำมันพริกนะคะจุ่มให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ท้าดวลซะด้วยไอเราก็ท้าดวลซะด้วยไปค่ะ
เคนมา
No.
เคน
Fault.
ความมันฉุนนะมันฉุนมาก แต่เผ็ดทนได้ว่ะ คือมันฉุนเข้าใจปะคือมันฉุนเป็นหลักเลยอันเนี้ยแต่เผ็ดแบบ เหมือนเราเจอตัวพริกมาแล้วอะ คืออันเนี้ยเลเวล100ขมแล้วไปทางขม ไม่อร่อย feel นี้เนาะเพราะฉะนั้นอะบอกว่ากินพอดีพอดีอาจจะอยู่ที่ประมาณแบบ20-30เลเวลประมาณนี้ถ้าคนชอบกินเผ็ดนะประมาณนั้นกำลังอร่อยคืออย่างอื่นอร่อยด้วยเข้าใจปะแล้วก็ได้รสเผ็ดด้วยแต่ถ้าเริ่ม50เนี่ยก็ยังได้อยู่นะแต่ว่ากลิ่นน้ำมันจะเริ่มเยอะแต่ถ้าไป100ปุ๊บขมเลยก็เอาเท่าที่ไหวเนาะคนเรากินเท่าที่ไหวเขาเรียกว่ากินน้อยๆจะได้อยู่นานๆนะคะกินอย่างนี้ตายไว <laughs> เรามาไล่เลเวลกันแน่นอนว่าสิ่งที่โบให้มากที่สุดทรมานที่สุดในระดับความเผ็ดที่ลองมาทั้งหมดนะคะให้อันที่2เพราะว่าอันที่2เนี่ยเอาจริงกินเลเวลแรกที่เป็น20อะยังไม่ได้ทรมานแต่เมื่อไหร่ที่เพิ่มเป็น50แล้ว100อะมันจะเผ็ดแบบคุณกินเข้าไปคำแรกอะคุณจะยังไม่รู้สึกคุณจะค่อยๆไหลเข้าไปอย่างคนนี้มีตัวอย่างปวดท้องบิดเลยนะทุกคนอันตรายนะเพราะฉะนั้นเวลากินอะอย่าหาลองอะไรที่มันเกินตัวนะคือค่อยๆลองไปก่อนอย่าอันนี้คือเตือนเลยใครอยากหาพริกพวกนี้มาลองอ่ะให้แบบค่อยๆทีละนิดค่อยๆค่อยๆค่อยๆตามเท่าที่ไหวเพราะว่าราคาเขาก็แรงด้วยพี่มาวินเก่งมากอ่ะ อยากกราบเขาอะเนาะข้างในเขาน่าจะเป็นเหล็ก
เขากินหมดอ่ะ
เหมือนเหล็กอะข้างในอะแล้วหมดด้วย
หมดแล้วก็แค่เหงื่อออกเฉย
อู้ตายแล้ว อันนี้ขี้จะแตกด้วยค่ะพี่มาวินพี่มาวินเก่งเกินนะคะอันนี้อ่ะแล้วก็อันดับที่2ก็คือให้แน่นอนอยู่แล้วเป็นแบบว่าบะหมี่กึ่งอันแรกของมาเลเซียนะคะอันนั้นอ่ะความจริงคือโบเคยกินอยู่แล้วแต่พอมันยิ่งเพิ่มไอตัวซอสที่เผ็ดมากกว่าเดิมอันตัวสีขาวยังไม่เคยกิน add เข้าไปเพิ่มอีกอ่ะอันนี้หนักเลยอันนี้หนักเลยแต่คนแรกยังทนได้เนาะสำหรับอันแรกคือเผ็ดแหละมันเผ็ดเผ็ดเผ็ดร้อนเผ็ดแสบแต่มันก็ยังทนได้แต่พอเพิ่มอันที่2ไปตุยค่ะแต่อันสุดท้ายก็เลยกลายเป็นเบาไปเลยกับน้ำมันพริกนั่นเองเนาะสรุปแล้วก็คือกินได้หมดแต่ไม่กินดีกว่าขอบคุณครับ วันนี้ลาไปก่อนรอบหน้าใครอยากให้แบบโบมาทำอะไรให้ดูลองกินอะไรให้ดูในตอนดึกให้มาลองทำอะไรกินตอนดึกอีกนะคะหรือว่าเมนูยามดึกของทุกคนเป็นอะไรคอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง mealmatehouse ด้วยนะจ๊ะอย่าลืมนะใกล้10,000 sub แล้วจะได้มาเจอกันเร็วๆนี้ไปแล้วเนี่ย ปวดท้องขี้บ๊ายบาย
ไหนบอกเผ็ดไม่ถึงขั้นน้ำลายไหลไง
บอกแล้ว
ไอ้แบบกลัว อะไรวะ
เห็นไหมมันทรมานที่หลังบอกแล้ว
เอาวิปครีมไหมมีวิปครีม
อ๋อมันมาตอนปลายเหรอ
นม
วิปครีมอ่ะ
ไม่คืออันแรก
อันแรกอะได้
พอมันเพิ่มมันเหมือนผงมันนัวมันเพิ่มขึ้นอ่ะ
ลองปะพี่ตีลองปะ
เคยลองแล้ว
ยังอีกอันนี้ เออลองไหม
ไม่ เดี๋ยวลิ้นแพ้
เราอยากรู้อะเราก็ลองสิ
เดี๋ยวลอง
เออ